สวัสดีครับป้า อยู่ตรงไหนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ พี่เอก มึงต้นอะไรพี่
ฮะ
งูอะไรพี่
เหลือม ไปเลยเลย
อยู่บนอยู่บนไหนครับ
บนฝ้า มาเมื่อคืนรอบนึงแล้วไม่เจอ
แล้วตอนนี้ต้องดำเนินการไงพี่
ทุบฝ้า
ทุบฝ้าเลยครับ
ใช่ต้องทุบฝ้างั้นเอาไม่ได้
แล้วแล้วเจ้าของบ้านว่าไงฮะ
ได้
อนุญาต
ลุงลุงว่าไงครับ
เอาได้ครับเอา
ลุงเห็นเป็นงูอะไรครับ
งูเหลือมงูหลามเลย
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่อยู่นะตัวเป็นแขนอยู่
เข้าเข้ามาที่บ้านกี่วันแล้วครับเนี่ย
เพิ่งเห็นเมื่อวานเมื่อคืนเนี้ยหัวค่ำครับ
ครับ ตัดสินใจทุบฝ้าเลยนะ
แต่ไม่รู้ ได้ครับ
ไม่เอาเลี้ยงไว้หรอครับ ไม่เอานะโอเค
ไม่กูไปสายไปสายแล้วเนี่ย
นี่นะครับตอนนี้เบื้องต้นเจ้าที่จะทำการ ทุบฝ้าหลังคาบ้านหลังนี้ออกนะครับ เห็นตัวไหมพี่
นี่ไง มองในร่องกระเบื้องเนี่ย
อืม หัวอยู่นั่นใช่ไหม
อันนี้แค่ลำตัว ยังไม่เห็นหัวพอดีก็ต้องดึงฝ้านี้ลง
มันจะขึ้นแมงบนไงอะพี่
ไม่รู้แต่มันขึ้นมาทางไหนนะแต่นี้ก็เหยียบไป
นะครับตอนนี้เราก็ จะทำการดึงฝ้าแผ่นนี้ออกนะครับ
ยัง
เอาเลยพี่ โอเค
บอกแล้วหักตรงนี้จริงด้วย นะ
ตัวมันนอนอยู่พี่ เฮ้ย หล่นมาแล้วหล่นมาแล้วพี่เอก มาเลย
เดี๋ยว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 
ช้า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 เดี๋ยวมัน ไหนหัวท่านทางไหนวะ
นี่นี่เหลืออยู่นี่พี่เอกเดินมาเลย นี่อยู่นี่พี่
เฮ้ยมีรูเว้ยเอกเว้ย
ฮะ
เฮ้ยเหลือเขารู้แล้วพี่เอกตามเลย เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
รู้รู้เขารู้เว้ย
เฮ้ย อืม
เอ๊ะ
เอาไงพี่
เอา
เอกหัวตรงขาเอกหัวตรงขา
เฮ้ยเหี้ยหัวต้องกูนี่หว่ามาเร็วมึง
เฮ้ยเหลือเขารู้
ไม่รู้ว่าไปนู่นละ นู่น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 พลิกผ้าออก นู่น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  เอ้ยมาทางกูอะ
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้ดักให้
เร็วเขารู้แล้วเร็ว
เชือกคล้องยากไอ้กู
ของหลุดอีกเชือกอ่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยโอเค
โอเค ปล่อยนะ
อ่ะ
โอเคปล่อยได้เลย
เอาเลยพี่
เดี๋ยวข้าม
ฮะ
เดินข้ามก่อนก็ได้
พี่เอกออกมาดึงนอกได้พี่
เดินเดินเอาก่อนเดินเอาก่อนล็อกคออยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะ
อ่าไป ลากห่างไปก็ได้
ไหนวะ
อ่ะดึงหางเลยอืม
อ้อมอ้อมฝั่งนี้อ้อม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 เรื่องฝั่งนี้เออ
พี่เอกตกลงงูเหลือมเลยเหลือมหรือหลามเนี่ย
เหลือมเหลือมเหลือม
โอเคไป
มา อุ้ยอุ้ย
วางหัวพี่
โอ้
เดินไปเดินไปเดินไปเดินวน
เออ ได้ได้
อ่ะค่อยๆไปเลยพี่
เอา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 ลงก่อน
อ่ะพี่เอ็ม ฮะ
ลงทางนี้ทางนู้น
เอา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 
โคตรเหม็นเลยวะมองไม่เห็นวะ โอ้โอ้ติดติดติด มาตรงนี้ได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงเจ้าของบ้านเขาดูจะเอาไว้หรือจะเลี้ยงไว้ไหม
จะเลี้ยงไหม ตรงนี้ได้ไหม
อ่า
โอ้โห
อ่าถ่ายกัน
โยนน้อย ให้มันพายออกไปนี่ก่อนปล่อยกันแล้ว
พี่เอกดึงนิดนึงขอถ่ายรูปหน่อย พี่เอกเดินแมงหน้าพี่เดินผ่านนู้น อ่าแป๊บนึงพี่
เฮ้ยแป๊บนึง
อ่ะพี่เอกเดินไปนู้นพี่ตึงๆหน่อยพี่ โอเคแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่ อ่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะครับว่า <coughs> บ้านเลขที่หลังนี้หลังที่งูนั้นได้บุกเข้ามาบนหลังคายามวิกาลในตอนที่ทุกคนกำลังนอนหลับกันอย่างสนิทเดี๋ยวเรามาดูกันเผื่อว่าบ้านเลขที่นี้อาจจะเป็นโชคเป็นลาภให้กับทุกคนก็เป็นได้แล้วนะครับ
ออกมาใครบ้านเลขที่นี่แหละ
ไหนพี่
นี่ไง
อ่ะมาพี่พี่พี่มือระวังรถ อ่ะพี่พี่ดึงเลย อ่า สวยๆหน่อยพี่ดึงเลยพี่
เข้าปูรถ
อ่าแป๊บนึงนะพี่ ชัดๆหน่อยบ้านเลขที่ โอเค
ทุกท่านคงเห็นกันชัดเจนแล้วนะครับว่าบ้านเลขที่ที่งูเลื้อยเข้ามานั้นบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
แน่
ไม่รู้จักมาสองแล้วได้
จับได้ไหม
อ่ะ <laughs> ลุงเขาไม่กลัวหรอก
ที่ไหนมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอายัง
ลงไม่ดี
หนึ่งสองสาม โคตรเหม็น
ลุงแล้วลุงรู้รู้ได้ไงว่างูเข้าบ้านนะครับ
ไอ้ลูกเขาเห็น
ลูกเห็นเหรอครับ
<laughs> เขาบอก
ใช่พอดีตอนตอนมันเลื้อยแล้วเหมือนมันมีซึงหล่นลงมาแล้วมันเสียงดังก็เลยเดินเข้าไปดู
แล้วว่า
เห็นงูเลยเหรอครับตอนนั้น
ใช่กำลังเลื้อยขึ้นมาข้างบนเลย
ครับ ครับ แล้วงูเคยเข้าบ้านบ่อยไหมครับ
นี่คนที่สองฮะ
องค์ที่สองแล้วครับ
คนแรกก็
ตัวเดียวกันปะครับ
คนละตัวฮะ
คนละตัวนะครับ
แล้วเขาก็มาจับไปแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเขาก็จะนำงูที่บรรจุอยู่ในถุงปุ๋ยนั้นนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชน
อันนี้ก็จะลำเลียงงูปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
เพื่อไม่ให้งูตัวนี้นะครับได้กลับมาสร้างความหวาดกลัวหรือมาสร้างความวุ่นวายใจให้กับประชาชนอีกนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเอาไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ